สำหรับใครที่กำลังสนใจลงทุนใน Digital Asset นะ แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะ แล้วก็ไม่อยากที่จะเปิดบัญชี Exchange เข้าไปเพื่อเทรดเอง เพื่อจัดการเองนะ จริงๆปัจจุบันเราประเทศไทยเรานะ ก็จะมีคล้ายๆกองทุนนะฮะ ที่เป็นของฝั่งคริปโตเองนะ ถ้าเกิดใครเคยซื้อกองทุนผ่าน Finnomena นะ ก็อาจจะพอคุ้นกันบ้างนะ อันนี้เรามาดูกันฝั่งคริปโตกันบ้างนะ โดยส่วนตัวผมเองนะ ก็เป็นทั้ง เอฟ เอ ของทางฝั่ง Finnomena ที่เป็นกองทุนปกตินะ หรือว่าทางเป็น ไอ เอฟ เอ กับทาง Merkle Capital นะ ที่ปัจจุบันนะ ณ ตอนนี้เลยปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มีเจ้าที่สามารถออกกองทุนในรูปแบบนี้ได้นะ ก็มีแค่ สอง เจ้านะ ก็คือเป็น Merkle และทาง Orbit Invest นะ ซึ่งทาง Merkle เองนะ ก็ถูกได้รับเออใบอนุญาตจากกลตนะ มานานแล้วก็หลายปีแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดนะก็จะอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบสอง นะ แล้วก็เขาเป็นเจ้าแรกนะที่ได้เป็นผู้จัดการเออสินทรัพย์ดิจิทัลนะแห่งแรกแห่งแรกในประเทศไทยนะ แล้วก็ดูแลโดยกลตนะ อันนี้ก็เป็น co-founder ต่างๆนะ กลยุทธ์ทั้งหมดที่มีในตอนนี้นะ ก็จริงๆก็มีคล้ายๆกับกองทุนปกติเลยนะ ก็ตัว trigger เองก็ดีนะ เช่นเมื่อตลาดนะ dip ลงมาถึงจุดหนึ่งนะทาง Merkle หรือ Fund Manager เนี่ยมองว่าช่วงนี้เป็นโอกาสนะ เขาก็จะเปิดเป็นกอง trigger นะ ที่มีการวัดเป้านะ ว่ากองเนี่ยจะเปิดมาและปิดเมื่อ performance นะถึงเป้าเท่านั้นนะ ก็จะเห็นนะกลยุทธ์ที่ปิดไปแล้วก็คือ hit target ไปแล้วนะ M Large Cap นะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกองกอง passive fund นะ ทางโลก traditional ปกตินะฮะสัดส่วนการลงทุนส่วนใหญ่นะ ก็จะอยู่ในตัว บี ที ซี นะเป็นหลักเอ่อ เอ็ม บี ที ซี Active นะฮะ บี ที ซี Bitcoin Alpha นะ ก็คือเหมือนเราถือตัว บี ที ซี นะฮะ แต่ก็ลืมบอกนะฮะ performance ตอนนี้นะฮะ ส่วนใหญ่หลักๆ ตอนนี้ตลาดเป็นขาลงนะ ตั้งแต่ต้นปีมา ก็จะเห็นเลยว่า ถ้าเกิดเราลงแค่ บี ที ซี อย่างเดียวนะ ก็คือลบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ year to date แต่ว่าถ้ามี weight ตัว altcoin ไปด้วยนะ ช่วงตลาดขาลงก็จะลงแรงกว่านะ ส่วนพวกที่เป็น altcoin อื่นๆเลยก็มีนะ ในกลุ่มที่เป็น metaverse นะฮะ หรือว่าเป็นพัฒนาบล็อกเชนที่เป็น infra นะ จะเห็นว่าลบเยอะกว่าตัว Bitcoin ค่อนข้างเยอะนะ stable coin นะ ในกรณีที่ใครอยากซื้อเป็น ยู เอส ดี ที ไว้นะ เอ็ม เน็กซ์ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ที่เป็น sector ต่างๆนะของตลาด cryptocurrency นะ ถ้าเกิดเป็นหุ้นปกตินะ เราก็อาจจะคุ้นเคยกับพวกกลุ่มแบงก์ กลุ่มพลังงาน กลุ่มอุตสาหกรรมอะไรพวกนี้นะ กลุ่มโรงพยาบาล ซึ่งในโลก cryptocurrency ก็มีเช่นกันนะ กอง trigger ที่ยังไม่ฮิตนะ ก็จะยังเปิดไว้อยู่นะ ก็เนี่ย performance ก็ตามนี้เลยฮะ หรือว่าที่เป็นในส่วนของ Active Fund ก็มีนะ อันนี้ก็จะเป็นกองแรกนะ เป็น M Active นะ ก็ year to date ก็ติดลบนะ หรือว่าตัว mqbtc นะ อันนี้จะเป็นกองเดียวณปัจจุบันนะ ก็ปกติแล้วกองอื่นนะ ก็คือจะเป็น passive ซะส่วนใหญ่นะ อย่างเช่นแบบถืออย่างเดียวนะ ยกเว้นที่จะเป็นกอง trigger นะ ที่จะมี hedge เอ่อ fund manager นะ มาเทรดเพื่อ hit target นะ mqbtc จะเป็นตัวกองที่ใช้เป็น เราจะไม่ใช้คนตัดสินใจนะ กองก่อนหน้านี้ก็คือใช้เป็น Fund Manager นะ แต่ว่ากองนี้ก็จะเป็นกองที่พัฒนาเป็นระบบอัลกอริทึมนะในการเทรดกองแรกของ Merkle เรานะ ซึ่งคอนเซปต์ก็คือเหมาะสำหรับคนที่ต้องการ hold บี ที ซี ในระยะยาวนะ แต่ว่าต้องการ protect drawdown ณช่วงตลาดขาลงนะ โดยคอนเซปต์ของกองนี้นะก็สามารถในรอบก่อนๆหน้านี้แล้วกันนะ สามารถ protect จากขาลงนะได้ครึ่งหนึ่ง แต่ว่าก็ต้องยอมรับนะ การที่เราแลกกับการลดดอดาวลงมาครึ่งหนึ่งเนี่ย performance ต่อปีจริงๆเนี่ยมันก็จะน้อยลง แต่ว่าในระยะยาวอะกำไรของการลดดอดาวได้นะก็จะดีกว่านะ เหมือนเราลงทุนไปร้อยหนึ่งนะขึ้นไป สามเอ็กซ์ นะก็ได้เป็น สามร้อยนะ อีกตัวหนึ่งเนี่ย performance อาจจะห่างกันไม่มากนะ แต่ว่าเวลาลงเนี่ยมันลงน้อยกว่าเยอะนะ โดยปกติก็ performance ระยะยาวก็จะดีกว่านะ ถ้าเกิดใครกำลังสนใจที่จะลงทุนใน cryptocurrency นะ แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มยังไง แล้วก็คุ้นชินกับการซื้อกองทุนรวมอยู่แล้วนะ ก็สามารถสมัครที่ลิงก์ด้านล่างนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ด้านล่างไว้นะ หรือว่าถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจที่จะต้องการคำปรึกษาก็สามารถแอดไลน์ผมมาได้นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้น คิว อาร์ Code ให้นะ ถ้าเกิดใครสนใจที่จะเอ่อวางแผนการเงินส่วนบุคคลนะ หรือว่าซื้อกองทุนรวมเพื่อลดหย่อนภาษีก็ตามนะ หรือว่าวางแผนในการซื้อประกันสุขภาพ หรือว่าประกันชีวิตส่งมอบมรดก ก็สามารถแอดไลน์แล้วก็พูดคุยกันได้นะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ